อาจจะแบบ
ทุกรอบ <laughs> ทุกรอบเลยโอเคเฮ้ยแต่ว่า
นิด นิด ตอนเหรอ
หวานนะคะ
อะไรนะฮะ
วันนี้หวานนะคะ
วันไหนฮะ
วันนี้ค่ะมันมาก็ส่งเลย
วันนี้หวานไหมครับ
วันนี้มาในธีมดาวครับพี่สดใสร่าเริงครับผม
ดาวอ๋อ
ฟังไหมไม่ได้วันแบบเราเหรอ โอเคพร้อมค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะทำความรู้สึกค่ะรับรางวัลอะไรบ้าง
โอ้โหอันนี้เป็นรางวัลของ Thailand Master Youth นะครับผมผมก็สาขาอะไรครับมิก สาขาเยาวชนต้นแบบนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนะครับผมก็อยากให้ ความอ่ารางวัลนี้อันทรงเกียรตินี้นะครับก็อยากให้ผมเนี่ยแหละฮะเป็นต้นแบบให้คนอื่นต่อต่อไปครับ
อืม
อ่า
นี่ละค่ะ
ก็
มิกละคะ
ก็ในฐานะที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นนักแสดงไปด้วยผมก็อยากให้ น้องๆละกันที่เห็นผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำได้ยังไงผมสามารถ manage เวลาการทำงานแล้วก็การเรียนได้ยังไงก็อยากให้รางวัลนี้เป็นเหมือนเป็นต้นแบบให้เขาทำตามผมละกันครับ
กดดันไหมคะเพราะมีรางวัลการันตีแล้ว
กดดันไหมฮะ
ใช้ชีวิตยากขึ้นหรือเปล่า
กด
แล้วก็ใช้ชีวิตปกติที่เราเคยใช้ใช่แค่ไม่ประมาทก็พอ
ใช่ ใช่ ใช่ก็ใช้เหมือนที่เราใช้ทุกวันนี้แหละครับทำทุกวันให้มันดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ได้ค่ะฝากหลายๆคนนิดนึงค่ะที่มองเราเป็นต้นแบบการทำความดีนะคะ
โอ้
โห
จริงๆแล้วทุกคน สามารถอ่าทำความดีได้นะครับไม่จำเป็นต้องเราเอาเราเป็นต้นแบบก็ได้
ใช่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 
อยู่ดีแบบวันหนึ่งเราไปทำบุญกับให้น้องหมาน้องแมวให้กับโรงพยาบาลทำได้เลยครับ
อ่าได้ค่ะครับ
ครับส่วนมิกก็ อะไรนะครับ
อ้าวต้องลอกข้อสอบเหรอคะ
<laughs> อะไรนะ
ต้องลอกข้อสอบหรือเปล่า
ไม่ลอกข้อสอบไม่ไม่ได้ลอกข้อสอบ
แต่ว่ามี ยังไงฮะ
ขอโทษคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
<laughs> โอเคแบบนี้ทำเรื่องซีรีส์ต่อได้ไหมล่ะแม่
ได้แม่โอเคเมื่อคืนค่ะเรื่องม่านจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างกระแส
อ่ะ เออ
<laughs> ครับก็กระแสก็ดีกว่าที่เราคาดคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับกระแสดีมาก
แฮชแท็กมาแบบตอนจบคือเยอะมาก
ก็ดีใจครับคือมันเป็นงานที่พวกเราทุ่มกายทุ่มใจกันทั้งทีมงานทั้งตัวนักแสดงเองทุกคนตั้งใจทำมากเลย
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมรู้สึกภูมิใจไหมแบบกระแสมาขนาดนั้นแล้ว
จริงๆเราสองคนคุยคุยกันตลอดว่าเราไม่คิดไม่ฝันว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้แล้วก็
ใช่
คนให้การตอบรับดีมากๆรู้สึกว่าดีใจมากดีใจมากจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณเขาจริงๆ
เรา ใช่ใช่ เราก็อยากให้ทุกคนแบบเห็นความหมายของซีรีส์ของเราไงที่มันชูเรื่องความสุขของชีวิตเราว่าแบบแต่ละคนความสุขไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ความสุขของตัวละครผมก็คือการได้ทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยใช่
ครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคน หมายถึงหาความสุขของชีวิตตัวเองจริงๆว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เอิร์ทมิกมีอะไรจะพูดถึงกันและกันไหมคะเพราะว่าซีรีส์นี้เหมือนกับเราทั้งสองทำมาด้วยกันนะคะ
โอ้โห
เอิร์ธก่อนบอกอะไรกับมิกดีไม่ต้องมองหน้าเขาก็ได้
โอเค จริงๆเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาสองปีแล้วครับแน่นอนว่าต้องมีความทรงจำมากมายนะฮะอ่าได้ไปถ่ายบนดอยอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนึ่งเดือนรู้สึกว่า เราได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของน้องเขาและน้องเขาก็ได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของเรา
อืม
มันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วพอแล้วมันทำให้เรารู้ว่าน้องเขาเก่งมากๆทั้งเรียนไปด้วยทั้งทำงานไปด้วยก็นับถือใจเขาจริงๆ
เออหลงเลยคราวนี้หลงเลย
ครับ
หลงเลย
<laughs> อามิก
เออคุณ
ครับ
นะคะ
ถ้ารู้สึกยังไงกับพี่เอิร์ธก็รู้สึกว่าขอบคุณเขาแหละครับคือเขาเป็นพี่ที่ดีสำหรับผมเสมอมาเขาช่วยผมตลอดไม่ว่าจะเรื่องเรื่องงานบางครั้งเรื่องเรียนก็ช่วยด้วย
ยังไง
<laughs> เอาอันนี้ให้เพื่อนให้พี่เขาทำการบ้านให้
แล้วเขาก็ช่วยแบบแบ่งเบาภาระในบางเรื่องของผมอะไรให้ผมแบบเออบางบางทีทำงานด้วยกันเขาว่าเออเดี๋ยวเก็บห้องให้ให้ผมไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
จริงๆเราเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าผ่านดราม่ามาเยอะมากตั้งแต่จะทำเรื่องแล้วจนถึงจะจบเรื่องก็ดราม่าไม่หยุดเราเหมือนเป็นคู่จิ้นต้านดราม่าอันนี้ยังไงคะ
คุณว่าไงฮะ
ดราม่าเลยเหรอครับ
ใช่ตั้งแต่เปลี่ยนบทอีกแล้วก็ตอนแบบจะจูบก็โดนดราม่าอีกอย่างเงี้ย
อ๋ อ อืม
ผมว่ายิ่งมีอุปสรรคยิ่งดีนะครับเพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้ในอุปสรรคนี้ครับผม
อืม ใช่
ได้ค่ะแต่หลายคนชื่นชมเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ให้กำลังใจหลายๆคนมากเลย
อืม
ครับ
คนที่แบบ
เออ
ให้กำลังใจ
อยากสู้กับความฝันเออ
สร้าง inspire ไง
ใช่ คือเรื่องนี้มันไม่ได้แค่สร้างให้คนอื่นมันสร้างให้ผมด้วย ให้ผมคิดได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วความสุขของผมมันคืออะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ผมได้แล้วแหละว่าความสุขของผมคือการทำงานใช่
อ่า
ภาคสองนะคะหลายๆคนอยากมีตอนพิเศษ
อืม
อ่าต้องรอดูครับต้องรอผู้ใหญ่ด้วยฮะว่าจะมีหรือเปล่า
อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้
อืม
เราจะเป็นโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม <laughs>
อ๋อ
ต้องรอดู
อาจจะปีนี้หรืออาจจะปีหน้าเออ
เราจะปีหน้า
แต่ก็
อ่า
ให้ลุ้นกันใช่ไหมคะ
พร้อมกันนะ
ให้ลุ้นใช่ไหมคะ
ให้ลุ้นกันครับผม
เออ
อย่างตอนนี้งานอีเวนต์คู่เยอะขนาดไหนคะพี่
ครับ อืม
มีมา
คิวยาว
มา
เรื่อยๆ
ไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
นะครับ แต่ยังไงก็ต้องรักษาความปลอดภัยอยู่ดีเพราะว่าโควิดโควิดเรายังไม่หายเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ก็ยังรับเรื่อยๆเหมือนกันครับผมงาน
ก็ยังรับเรื่อยๆอยู่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นงานแนวไหนคะอีเวนต์หรือว่า
อ่า
เป็นไลฟ์มากกว่า
เป็นไลฟ์หรือว่าเป็นแบบอ่าโพสต์บ้างอะไรเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้งานอีเวนต์ก็
โพส ยังยังยัง
ยังไม่สามารถจัดได้ full เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ชินหรือยังคะที่แบบแฟนๆรักขนาดนี้แล้ว
เนี่ยมาตามกรีดกันนะนะ
โห
<laughs>
เอาจริงๆก็ไม่ไม่กี่งานเลยนะพี่อัน
อ่
ใช
นี้อันนี้พูดตรงๆ
า
่
เพราะว่าแบบเพิ่งจะมีแบบอีเวนต์จริงๆจังๆไม่กี่ครั้งเองอะไรเงี้ย
ครับ
ก็บอกตรงว่ายังไม่ชินครับผม
ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเจอแฟนคลับ
เจอแปลกสุดยังไงคะแฟนคลับแปลกมากมาแบบมาแนวแปลก
แปลกยังไง
ไม่ใช่ป้ายไฟแต่อย่างอื่น
เออมันมันเป็นการอะไรที่บางครั้งก็แปลกแต่ก็น่ารักอย่างอย่างอาจจะเมื่อกี้อาจจะเห็นว่าเขาบูมผมอย่างเงี้ย
อ่า อ่านี่ไงบูมไง
เราอยู่ดีก็ตะโกนแบบมิกซิลมิกซิลอย่างเงี้ย
เอออันนี้น่ารักมากน่ารักมากครับ
เออ
ใช่
เออ
<laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกแต่ก็เริ่มเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว
เออแล้วเออล่ะคะเขาบูมให้เราแล้วเปล่าเออเอาเออ
เอ่อ เหยียบเท้าเหรอ
เราสลับกันเหยียบเท้ากันนะตอนนี้
เออ
แต่ก็ hap
ยังไม่มีนะฮะถ้าถ้าใครอยากบูมบูมได้เลยนะครับผม
เออ อ่า
ครับ
แต่ happy เนาะ
นี่นะเราให้เขาแล้วเนาะ
แต่ happy นะคะที่แบบแฟนๆ รักขนาดนี้
โอ้ happy มากครับ แต่ถ้าจะอยากให้ happy มากกว่านี้แฟนคลับต้องรักกันด้วยนะฮะใช่รักพวกเราด้วยแล้วก็รักกันด้วย
อืม อืมเพราะว่ามันกับมีตีกันเหรอคะหรือยังไง
ไม่มีไม่มีครับผม
โอ้โหครับ
เห็นว่าแฟนคลับน่ารักมากๆเลยบ้านพี่เอิร์ธกับบ้านพี่มิกก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับก็
ขอขอบคุณจริงๆครั่บ
ใช ที่ตาม support พวกเรา
ใช่
พวกเราก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับของพวกเราแล้วก็พวกเราก็อยากให้แฟนคลับของพวกเราเนี่ยเป็นพลังใจให้กับพวกเราเหมือนกัน
อย่างหลายๆคนลุ้น meeting ด้วยค่ะ
เอ
meeting จะมีไหมคะ
อ meeting บ้านมาแล้วหนึ่ง
อ่าอะไรนะ fan meet fan
เอาอ๋อ fan
meeting
ครับ
meeting เออจริงๆก็แล้วแต่ผู้ใหญ่
ยังไงต้องอุบไว้ก่อน
อะไรนะครับ
ต้องอุบไว้ก่อนเหรอหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ผู้ใหญ่
รู้ไหมฮะ
ทำไมไม่รู้มันเลย
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับตอนนี้เพราะซีรีส์ก็เพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าสมมติมีจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าเราแบบอยากจะทำด้วยกันไม่ต้องบอกผู้ใหญ่ก็ได้
มีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอฮะ
ถ้าสมมติด้วยกันฮะ
จริงๆแล้วผมอยากเต้น
ฮะ
อยากเต้นจริงๆอยากเต้น
เออ เต้น
ใช่อยากเต้น
เต้นด้วยกัน
เต้น cover อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ๋อ
โอเค
<laughs>
cover แล้วเอิร์ธล่ะคะ
พี่เอิร์ธร้องไง
เรียกร้องไง
อ่าผมร้องเพลงอ่าน้องมิกเต้น
เฮ้ยแต่พี่ผมเต้นเก่งมากนะอันนี้เห็นเขาอย่างนี้เขาเต้นเก่งมากนะ
เห็นได้ไง
อ้าวแล้วสลับกันเหรอ
เฮ้ยพี่เอิร์ธสาย dance เหรอพี่เอิร์ธสาย dance
ไม่ไม่นี่เขาสายร้องนะฮะคนเนี้ย
อ้าวแล้วจะมาเต้นแล้วอันนี้เอาเปลี่ยนไงเปลี่ยน
เฮ้ย
เราก็สลับกันบ้าง
character เอาสลับกันบ้าง
ใช่
อ่า
ยอดวิวทั้งสายตาโกหกไม่เป็นแล้วก็นิทานพันดาวดีมากเลยพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆเลยครับจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็มี cover เป็นของตัวเองด้วยก็อยากขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเรานะครับผมก็ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนคอย
อืม
support พวกเรา
ถึงแม้ผมจะไม่ได้ร้องเองก็ตามแต่ผมรู้สึกดีใจกับพี่ชายผมมากที่แบบเออทุกคนแบบชอบเพลงพี่เขามากอะไรเงี้ยแล้วน่ะ
อ่า ครับ
ได้ฟังเป็นคนแรกหรือเปล่า
ผมไปเฝ้าเขาอัดในห้องร้องด้วยซ้ำจริงๆเพราะว่าวันนั้นแบบ
พี่เอิร์ธได้ฟังคนแรกเลย จริงเหรอ
ทำไมฮะ
เหมือนเห็นความสำเร็จของเขาไปอีกก้าวหนึ่งอะผมก็เลยอยากไปฟังว่าเออมันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คิดมาก่อนไหมคะว่าพี่เอิร์ธจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้
อ๋อ
คือผมรู้ผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เพราะไหมครับต้องเรียกว่าเพราะไหม อ่า
จนจนรู้สึกว่าเออเพลงที่เขาร้องมันยากมากเพราะผมพยายามร้องเพลงเขาแต่ผมร้องไม่ได้เลยเพราะเสียงมันสูงมาก
ยากจริงเสียงสูงมากใช่ครับ
ยยอมยอมรับความสามารถของเขาจริงๆ
ขอบคุณครับ
เห็นคน cover เพลงสายตาโกหกไม่เป็น
อะไรนะฮะ
เห็นคน cover เพลงพี่เอิร์ธเยอะเลย
อ๋อใช่ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ cover เพลงผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะ
อ่าแบบนี้จะมีเพลงคู่บ้างไหมคะลุ้นน่ะ
มีไหมฮะ ต้องต้องรอดูผู้ใหญ่อีกที่
ใช
อ้าวอีกแล้วถามทุกอย่างเป็นผู้ใหญ่หมดเลยโยนให้ผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ จริง
ต้องโยนให้ผู้ใหญ่ครับตอนนี้
ๆครับ
ถ้าจริงๆถ้ามีเพลงดูโอขึ้นมานี่เราอยากจะแบบแนวไหนคะแบบเรา
แนวไหนฮะมิก
ผมอยากจะแรปครับผม
แรปเลยเหรอ
แร
แรป
ฮะ
ปใช่มันเป็นสไตล์เพลงที่ผมชอบ
โอ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เค
าแล้วพี่เอิร์ธยอมเหรอคะ
ผมล็อกแล้วกันเลยฮะ
อ้าวแล้วมาแรปมาร็อกแล้วจะดูโอยังไงคะ
เอาล็อกเลยครับ
ล็อกไม่ให้เข้าบ้าน
อะแดปได้ไหมฮะ <laughs> ล็อกไป
อ๋อ
งง
ให้เข้าบ้าน ทำไมอะครับ
ไม่มีอะไรครับผมเล่นมุกไปกันเลย
โอเคอ่ะสุดท้ายนี้อยากให้ให้ฝากดีกว่า
ฝาก
ค่ะ
ฝากผลงานส่วนตัวทุกอย่าง
โอเค
อ๋อ
ก่อนเลยมิก
ได้
เอานี้ก่อนละกันเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับมีซีรีส์ปลาบนฟ้าก็ on ต่อนิทานพันดาวเลยเวลาเดียวกันวันเดียวกันวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ อ่าวันศุกร์หน้าเป็น อี พี แรกนะครับผม
แล้วก็ส่วนผมนะครับกำลังจะเปิดกล้องนะครับซีรีส์มาม่าโกโก้ครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูเพลงสายตาโกหกไม่เป็นนะครับก็ดูได้เลยนะฮะใน YouTube ครับ
นี่ฝากแค่นี้นะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออมีค่ะเดี๋ยว
<laughs>